ลูกของทุกคนไง
โอ้ อืม ถ้ากินมันได้นี่อืม แจ๋วเลย
ผักขี้หูด โอเค
นี่หูสูนเอาข้ออะไรล่ะ ครับจวดครับ
สวัสดีครับวันนี้จะพาไปแยะน้ำพริกปลาโอโลนะครับนี่คือปลาที่เราอยากไปแยะเนอะ นี่ก็คือเราเอาปลานิ้นเนี่ย ไปต้มก่อนนะครับต้มใส่กะปิหน่อยนะครับ จีหอมแดงสักเจ็ดแปดแกนนะครับ รสชาติแม่ได้หอมหวานนะครับ พริกหนุ่มสักสิบ สิบห้าแกนสามแกนก็ได้แล้วแต่ความเผ็ดที่คนเราจะชอบนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่เอาก้างปลาออกนะครับที่เราต้มแล้วนะนี่นะ
ใส่จิ้นปลา
เพื่อเวลาที่เราตำแล้วจะ บ่ได้ ให้มันติดคอนะครับ
นี่ครับก้างที่เขาใส่ออก อันนี้ปักคอ เนื้อปลานะครับที่เราได้
ผักป้อมต้นหอมนะครับขาดบ่ได้เลยนะครับผม
ผักแคบ
ผักตำลึง
มะระขี้นกใจเนาะ
ใช่ครับ นี่จะไปลวกกับน้ำพริกครับ
เนื้อนี่แม่นโมกอะ
แม่นหมดเลยครับ
โอ้ ลวกกับน้ำพริก
ปลาโลครับ
นี่ปลาโล
ครับ ของมันของมันกินลำ
นี่ผักอะไรครับ
ผักผักขี้หูดครับหรือภาษากลางเขาเรียกว่าผักหยำหูครับ
ขี้หูด <laughs> ปลอดสารพิษครับ
ผักปลอดสารพิษนะครับอยู่ที่บ้านเรากินได้ทุกอย่างครับ
ผักขี้หูด โอเค
นี่ครับผักปลอดสารพิษนะครับที่บ้านเราปลูกเองนะครับ นี่เอาไปนึ่งเลยนะครับ ไปเริ่มตำกันเลยนะครับใส่หอมเตียมหอมแดงพริกหนุ่มที่เขาจีละไว้นะครับ ตำลงไปเลยครับเนี่ยก็ใส่ หอมแดงเฮ้ยใจเนาะ หอมเตียมนะครับ
แล้วแน่นอน
แล้วก็ใครล่ะ
แขนโคกน่าจะแล้ว <laughs> ดูไอ้ซ้ายดูไอ้ซ้าย
หัวน่าจะ โอ้สะอาดอนามัยหน่อยกะ
อันนี้มัน เก่งกันนะพี่
เออ
ปีการนี่เก่งกันนะพี่
โอเค
ตำหอมแดงหอมเตียมแล้วก็พริกหนุ่มให้มันแหลกแล้วเราก็ใส่จีนปลาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตำไปนะครับเนอะนี่นะ
พอมันเป็นน้ำพริกปลาโอ้โหต้องใส่น้ำ
ใส่หลายแซ่บหลายครับเดี๋ยวใส่น้ำนะ
ใส่เลย เมีย
ไปอยู่พอก่อน
โอ๊ตออเนอร์ทุกท่านมาเกิงกลางละอยากกินข้าวแล้วเนาะ
โคเลโคเลค่ะโคเลโคเลให้มันเข้ากันค่ะ
โอเล่ละผมยอมมันละ
จิ้มพอแล้วครับจางนะครับใส่เกลือหน่อยนะครับ บะพอเผ็ดนะครับเราไปคั่วพริกแดงกับหอมเตรียมไว้แหมนะครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ลูกของทุกคนไง
อืม ถ้ากินมันได้นี่อืม
เอาพริกแดงตะกี้ศูนย์แล้วนะครับแล้วก็ใส่น้ำซุปไปเลยนะครับ
เอานี่กระดูกก้าง
โคเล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  นี่มันยังแอป
กะปิ ผมมันอยู่ตรงนี้
ซิกเนเจอร์
ไม่เจอนะ
ไปละ
อยากหายได้อะ จ่าด้วยกันอ่ะ
เนี่ยได้เป็นข้าวต้มปลาละ
เออ เข้าต้มเข้าสูตรเนาะ
ตำเรียบร้อยก็มาสูนที่น้ำพริกปลาเลยนะครับแล้วก็กลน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 เลย
เออ ตักไปถึงบ้านแต่
โอเคแดงเลย
เนี่ยใส่นี่
เรียบร้อยครับน้ำพริกปลาโอโลกับผักปลอดสารพิษที่บ้านเฮาปลูกนะครับ ถ้าภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าหยังเหรอ น้ำพริกปลาต้มนี่นะครับ นี่เรียบร้อยครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเน้อผมครับผม